นาเกลือบ้านเราก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือการวิทน้ำวิทแม่วิท ก็วิทนั่นแหละก็คือเอาน้ำทะเลมาขังอยู่ในนา
เอาน้ำทะเล อืม
ให้ ผ่านเวลาให้แดดมันระเหยน้ำออกไปเหลือเกลือไอตอนที่เหลือเกลือแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะเอารถใช่ป่ะ
อ่า
รถค่อยๆมาเก็บเกลือเอาไว้ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฉางเกลือ
ฉางเกลือเมื่อก่อนเนี้ยปัญหาหนึ่งคือบางทีอ่ะต้องทิ้งเกลือเป็นแบบโซนๆไปเพราะว่ารถที่เอามาเก็บเกลือนี่แหละน้ำมันมันหยดลงไปในเกลือพอตอนน้ำมันมันหยดปุ๊บเกลือบริเวณนั้นมันก็จะเสีย
น้ำมันเครื่องเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องน้ำมันเครื่องเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถดีเซลนะ มันจะไม่มีน้ำมันเครื่องมีอะไรเยอะแต่บังเอิญบริเวณบ้านอยู่ที่สมุทรสงครามมีวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามสร้าง รถเก็บเกลือจากพลังงานแสงอาทิตย์นี่น่าตบ้มือให้เลยตบมือ
โอ
ฉะนั้นการเก็บเกลือที่ใช้คือเกลือต้องตากแดดอยู่แล้วอะแล้วรถเก็บเกลือตากแดดแล้วก็วิ่งเก็บเกลือแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันให้มันหยดลงไปในเกลืออีกแล้วอะถามว่าเกี่ยวกับเกลือไหมก็เกี่ยวนิดนึงแต่ว่าอยากชื่นชมเด็กๆเหล่านี้มากกว่า แล้วก็คำถามคือ เรามีนวัตกรรมเรามีสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ใน สเกลที่เป็นโรงเรียนอะเมื่อไหร่มันจะถูกแบบ step ต่อไป step ต่อไปให้กลายเป็นอุตสาหกรรม